เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับช่อง KO TV โอเคครับวันนี้เราก็จะมาเล่นแรง กันนะ วันนี้เราก็มาเล่นกับเพื่อนผมนะจ๊ะ ไป let's go go เราก็จะไปเล่นแรงกันนะทุกคน เราจะยิงหัวแสกให้ดูนะไม่อยากจะโม้อะเอ้า
อ่า ไม่มีเสียงผ่านโทรคุยหรือว่า
ฮะ
ไม่มีเสียงผ่านคุยไงเวลากูพูดไม่ได้ยินไง
ไม่ได้ยิน
ไลฟ์สดอ่ะมึงไลฟ์สดป่ะเนี่ย หรือมึงอัดเฉยๆ
จังหวะไหนครับ
อัดหรือไลฟ์สด
คุณผู้ชม นะ ผมก็เป็นมือโปรเนี่ยครับรักหัวเอ้ยหัวเต็งเอก
กูอยากรู้มึงไลฟ์สดหรือว่าอัด
กระโดด ฮะ
มึงไลฟ์สดหรือว่ามึงอัดเฉยๆ
อัดเฉยๆ
แล้วมึงคุยกูเขาไม่ได้ยินมึงคุยเหรอ
ก็คนเดี๋ยวค่อยลงคลิปไงเดี๋ยวค่อยลงใส่ใน YouTube
เออ เอ้ยแล้วกูจะรอดู ผู้จัดการคนแรกของประเทศไทย
ครับท่านผู้ชม จะไปลงไหนดีวะเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เกาะสวรรค์ด้วยบักคำ เลือกที่ลงดีๆเพื่อน แต่ถ้าเกิดจะให้กูเล่นมาลงนี่ดีกว่าเพราะว่ากูชอบชิงชัยอยู่ที่นี่ จะลงไหนเลือกเลย ว่าแล้ว
ไม่ใช่คนตรงนี้ คนที่เปรียบไปน้อง
ครับคุณผู้ชม
ไม่สนองนะ
ยึดโดไอ้พ้นคือเราต้องหาของก่อนแล้วรีบลงไปมึงหาของจากบนป้อมก่อน
เฮ้ยกูสเปค
มึงหาของจากบนป้อมก่อน
ไม่เปรียบ
เปียเด็ดเดียวเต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 เปียวเตียว
เพื่อนมีคนมาหากูอ่ะ
มีปืนยังไหมมีปืนไหมล่ะ ไม่มีก็รีบวิ่งแต่ถ้าเกิดมีก็ชาร์จแม่งเลย ถ้าเกิดมีปืนชาร์จนะ
กับเลือดกับตา
กูยังไม่มีปืนชาร์จเลยเพื่อน เจอแต่ลูกกระสุนเนี่ย เฮ้ยเป็นไปได้ไงไม่ออกปืนชาร์จให้เลยอ่ะเฮ้ย ไม่ใช่แล้วนะ อย่างนั้นก็ออกเป็นระยะไกลให้มั่ง ไป เราก็ไปเรียนวิชามาจากวัดหลวงเซาหลินมาแล้วนะฮะ วิชาที่ไม่มีใครสามารถต่อกรได้นะแม่จะโม้ว่าครับ เพื่อนโหนสลิงไปตรงนู้นกัน
รถวะ
ถ้าเกิดตอนนี้เอาที่หนึ่งไม่ให้คุณผู้ชมดูไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะจัก ไป
กูเอากลับระเบิดมาแล้วหนึ่ง
ครับคุณผู้ชม
รีบไปเถอะกูโดนเปิดตัวเอง
ดูเหมือนว่าเรามาตรงนี้จะไม่มีคนนะ
กูเห็นนะ กูเห็นนะมันแอบอยู่บนบ้านกูเห็น
ฮะ
กูเห็น
มัน อยู่ไหนเพื่อน
ไม่ใช่อยู่ฝั่งเราอยู่ฝั่งนู้น
ก็ดีละ
นั่นไง นั่นไง
ตรง บนนี้มี MP40 แล้วไหนเพื่อนมันอยู่ตรงไหน
มันไปแล้วมั้ง
คิงงั้นปล่อยมันไป
มันเจอกูเลยวิ่งหนี
มันปล่อยแล้วมันไปแล้วก็ปล่อยมันไป ถ้าเกิดมันยังไม่ไปแล้วก็
จ้า
ป้าก็จะเอาลูกซองยัดใส่หน้ามันนั่นเอง เฮ้ยลูกซองอันนี้แค่30 นัดกูก็คุ้มใจแล้ว สเปียบ ปืนยิงยา ปืนยิงยุง เจ็ดตัวอย่างเท่ ไม่เจอของเลยสักอันนะครับ เราก็ไม่เจอของเลยสักอันนะ เฮ้ย XM8
กูจะลูกซองขุดลูกซองกระทะ
แล้วกูจะทิ้งอะไรไปดีทิ้งลูกซองโอ้โหแล้วแหละ ทิ้งนี่ดีกว่าไป6 อันไป แล้วไป คุณยังไงคือไปหากระเป๋าดีกว่า
ลูกซองควงของเรื่อง ลูกซองควงของแน่
เออ
อาหารสองลูกซองควง
จากนั้นครับคุณผู้ชมเราก็ข้ามสะพานแบบไม่กลัวเกรงกลัวใครยังทั้งสิ้นนะครับ จะเฮ้ย มันจะเจอของนี้ครับคุณผู้ชม โอ้ของดีจริงด้วย หวังว่าคงไม่มีคนใช่ไหมฮะ
ของมึง
เพื่อนตรงนี้มีหมวก3เพื่อน
ของแต่งมาให้ แล้วก็ไม่มีกล่องเลยนะ
ไอ้วัวอย่างเยอะ เขาบอกเลยว่าตาที่แล้วยังไม่เจอไอ้วัวแบบนี้เลยไอ้วัวมันยัง6ก้อนเนี่ยโดดโอ้7ก้อนแล้ว อย่างเยอะครับ
ป้าก็ขอสองก้อน
เอามาเลย
กูขอให้ว่าสองก้อน
อ่ะเอาไป ไอ้วัวเยอะจัดเพื่อน กูทิ้งให้ละ 2 ก้อนอยู่ตรงบันได
ไหนวะ
ลืมไปไม่มีร่นนี่หว่า
ไปไหน มันนี่ก่อน
ไปไหนเพื่อน
กูของให้แป๊บนึงก็ครบสี่
ไม่จะเป็นเพื่อนกูมีแล้ว กูใช้ XA8 มึงเก็บสกบ4อ่ะ
ก็ปืนพัง กูจะเล่นค้างจากสองตัว
แล้ว แต่รู้แค่เก็บของรีบไปดีกว่าเพราะวงแม่งบีบแหละ
ยาดีนะ ยากูมีเยอะมากเลยเพื่อน กิน
ยากูก็มีเยอะคือกันแหละ
แค่นั้น
ยามีอยู่6กล่อง
อย่างนี้
ตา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 
ไม่เคยเป็นข้างผู้ชมเลยเหรอ มึงจะโดนไม่เคยแบบข้างผู้ชมเลยเหรอ
ไอปอนดูเหมือนว่ากูเจอศพคนว่ะ อุ้ยด้านหน้าต้องมีอ่ะ ไม่ด้านหน้าก็ด้านบนอะ
ถ้ามันจะมัน
กลัว กูไม่ดักยิงมากูว่ากูขึ้นบนเขาดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแอบส่องมาจากทางหน้าต่าง มันจะแอบส่องมาทางหน้าต่างนั่นเองนะจ๊ะโจ้ทุกคน ส่วนใครที่รอ
ต้องไม่เลย
Far Cry EP 2ก็ เดี๋ยวผมจะทำพรุ่งนี้นะครับเลยพรุ่งนี้ ในนี้มี AK เพื่อน
ไม่เล่น
เฮ้ย
กูกลับมาเล่น กูกลับมาเล่นคาแต่ลูกซองควง
เค ทำไมคนมันเหลือ20คนไวจังวะ ก็ดีแหละ
เรื่องแรงนี้ หาทุ่มคุณต้องบิน
แล้วถ้าเกิด AW เอาไหมเจออะ
ฮะ
เจอเอา AW ไหมถ้าเกิดเจอ AW อะ
เล่นได้หมดทุกคืนอะ AW กูเล่นได้
โอเค บางคนนะเพื่อน
กูอยากเล่นเอดับดิ
กูไม่ไว้วางใจที่นี่เลย
เล่นกูเล่นเอดับคู่กับขาเปล่ามึงเห็นเปล่าเอดับคู่กับขา ยิงโคตรแรงยิงสองนัดแตกอะบอกจริงอะ
What the fuck อยู่ดีๆกลายเป็นหญ้าเฉย
ฮะ
มือไปโดนก็เลยแปลงกลายเป็นหญ้า อย่างที่เนี่ยปอนนี่คือที่แอบที่โคตรเนียนอะ แม้แต่ไม่มีใครเห็นเนี่ยเป็นไงอย่างเท่ แต่ข้าไม่แอบ เหลือ19 คนว่ะ
ไอ้เพื่อน มึงดู airdrop ว่ะ มึงดู airdrop
ฮะ
คนดู airdrop
มึงพูดอะไรนะ
airdrop คุณต้อง airdrop คุณ
โอเค
airdrop นะ ไปแล้วมั้ง
มันน่าจะไปแล้วปล่อยแม่งไป
คุณต้องดูพวกคุณ
แต่คือเราต้องรีบเข้าวง นั่นมันรถคันบิ๊กฟุตไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยเพื่อนมาทางนี้ ไม่หวังไปตรงๆเจอยิงเดสแน่
เดี๋ยวเล่นงานยาก
ไปอยู่บนป้อมดีกว่า
คนทำเนี่ย
เอ้ยไม่เอาดีกว่าเพื่อนไป ชิบไก่ละ
คนทำกัน
เราจะไปขึ้นบนป้อมตรงนู้นโดนก็มี บอลลูนก็อยู่ตรงนู้นโอ้ยคนเยอะแน่นอนเลยตู ศพคนมา โอ้ยปอหลัง มี เย้ย มึงยิงอะไรบอล
คนมันก็คายไง มันมาต้นไม้แล้วหนึ่งเพื่อนตรงเนี้ยเนี่ย สาม
ตรงไหน
ไม้เพื่อน
ตายไหมเพื่อน
ต้นไม้ตรงใกล้ๆนั่นเนี่ย
เพื่อน
หลังต้นไม้ตรงใกล้ๆเรา
เฮ้ย โดนแต่กระทะล้วนๆเลยเพื่อน พี่พุทธเพื่อน อาชีพไก่แล้ว เพื่อนมี AW บอล บอลเพื่อน เอดับเอดับ
ไหน
จะเล่นไหม
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย มาแล้วไอวอลโดนสองก้อนแล้วเนี่ย เรือนะเพื่อนมีคนด้วยตรงนั้นน่ะ แล้ว ตรงนี้มันตายยังเพื่อน กูว่ามันคือบิ๊กฟูดใช่ไหม
ยังเลย มันไม่ตายเลย
เพื่อนตามกูมาเพื่อนกูว่าขึ้นป้อมดีกว่าขึ้นป้อมขึ้นป้อม ขึ้นป้อมแล้วดักยิงแม่งเลย
ยิงเนี่ย
กูกลัวด้านหลังแม่งเข้าอ่ะ ที่ยิงไม่ติดหัวเลยสักเม็ดอ่ะ
เพื่อนป้องกันกูด้วยนะกูจะปรับอันนี้แป๊บนึง
เออ
ป้องกันกูต้องปรับแป๊บนึง
นั่ง เข้าไปอยู่ด้านในดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เออ
ไม่ตรงกลาง
ไอตัวตรงไอวอลสีดำมันยังไม่ตายเหรอ
ยังเฮ้ยมันน่าจะตายแล้วโดนบิ๊กฟุตเหยียบ
เฮ้ย วงเป็นใจว่ะเฮ้ย เพื่อน มึงรู้ไหมเพื่อนพอมีคนปุ๊บมึงเปิดวงแหวนเลยเพื่อน เฮ้ย
นึงตอนนี้กูปรับ
ไม่เพื่อนตอนมึงชาร์จอะ ตอนที่มึงจะเข้าชาร์จมึงเปิดวงแหวนเลย วิ่งไปแล้วเปิดวงแหวนแล้วก็เข้าเดี๋ยวกูก็จะเข้าตาม
ยังปรับไม่ได้เลยเว้ย
แล้วกูก็จะกลายเป็นหญ้า เป็นไงโคตรเจ็บเหนียวอะ
ปรับได้แล้ว ปรับได้แล้ว เฮ้ยเพื่อนมันมาแล้ว
ฮะ ตรงไหน ตรงนี้เหรอ คน บอลใช้เอดับของมึงให้เป็นประโยชน์ เดี๋ยวกูจะคอยซ้ำเองเพื่อนกูมี XF8 รัวแน่นอน
มันออกมาข้างนอกก่อน
เออใช่ บอลเพื่อนยิง
ทำให้มัน
ดิ ไม่ยิงกูปล่อยก่อนนะ ยิงโดนไหมวะน่ะ เฮ้ยเพื่อนไม่ต้องห่วงวงบีบ
ตายวง
ไอ้เหี้ยบิ๊กฟุกมาให้บอลนั่ง เรียบร้อย ไอ้บอลยิงบิ๊กฟุต ไอ้บิ๊กฟุตไอ้เหี้ยฆ่าคน ไอ้ปอนเพื่อนอย่าเพิ่งลงไปอย่าเพิ่งลงไป กูว่าเดี๋ยวแม่งก็ต้องขึ้นมาแน่นอนเลย รถแม่งหยุดเลย อยู่ไหนวะ ที่แม่งขี่รถไปละ
ไปทางหลังเพื่อน
ไอ้ปอนรออะไรครับฟาร์มของดีครับมีของมาให้แล้วอะ thank you ที่ชนให้เพื่อน ใครก็ไม่รู้นะแต่ thank you แล้วกันที่ชนให้ ต้องการของพอดีเลยจ้า ไอวออย่างหนักแน่นนะครับ
เกาะกูไม่มีเนี่ย เกาะเป็นขีดแบบกูไม่มีเลย
อย่างน้อยเราก็ต้องรีบเข้าวงก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวกูกลัวว่ามันจะขี่บิ๊กฟุตมาชนอีกไว้เหี้ยเฮ้ยบิ๊กฟุตแม่งมาไอ้ปอนบิ๊กฟุตมา เอาแตก ปอนเพื่อนมีอีก เพื่อนมีชุดแดง
ล้มแล้วเพื่อนล้ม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 
สามแล้ว เยี่ย แตกหนึ่งร่วงหนึ่งร่วงหนึ่ง ตามมาไอ้ปอน มา เยี่ยไอ้บอล เกือบไอ้สัตว์ เยี่ยแม่งกดไอ้วอกูอะ มึงกดไอ้วอกูเหรอมึงกดไอ้วอกูเหรอ เฮ้ย what the fuck ตรงไหนวะปอน
กูไม่รู้มันเก็บเสียง เพื่อนวิ่งมาวิ่งมา
โอ้ยหลัง ด้านหลังว่ะเฮีย
ไม่เพียง
โอ้โทษทีเพื่อน หลังแม่งเข้ากูเฮีย ด้านหน้ากูมีด้านหลังกูมีเฮีย ด้านหลังแม่งเตรียมหลอยเลยอะ
มึงเลิกเอาคลิปแล้วเหรอ
เจ็บมากเลยอุ้ยเฮียยิงอย่างคม
ก็คา98ของแต่งอ่ะ เข้าโคมบอก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมคา98มันเจาะแรงจังวะ ไอ้เพื่อนขวาสองตีว่ะ เพื่อนขวา
มีเยอะแยะไม่ต้องบอกหรอก อย่าดอสามมา ดูได้ว่าใครจะได้ที่หนึ่งอ่ะมึงเอาได้สองควงกูก็มีอ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูเก็บศพสองควงได้จากใครอ่ะมีเมื่อกี้กูยังใช้ซองยาวอยู่เลย แล้วกูจะกลายเป็นหญ้าเพื่อนไม่ต้องห่วง ไอ้วอกูเบิด
เมื่อกี้วอ
เชี่ย ไอ้เชี่ยมันจะเจาะไอ้วอใครวะ เจาะไอ้วอแม่งๆเลย แล้วก็ให้ตัวนั้นยิง
ต่อแล้ว
แต่กูได้มีปืนยิงไอ้วอเว้ย ยังไงกูต้องชนะไอ้นมไม่ยอมหรอกไอ้นมไหม มึงอย่ามาทางกูดิกูยังไม่ชอบอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมดอ่ะ โอ๊ย
ไหนเนี่ย
เฮ้ยกระสุนหมดยังเท่อะครับ ยังเฟี้ยวอะ เติมได้สองยัดเท่มาตะฟักเหรอ
โอ้ ได้แพลตินัมสอง
เย็ดเท่มาตะฟักเหรอ
ตาเดียว สามเทพ มึงไม่ได้อ่านคิดแล้วเหรอ เรื่องของกู ที่ได้แล้วเนี่ย ที่เลิกอันเนี้ย
นะครับยังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย